สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ตอนแรกนี่เป็นตอนเกี่ยวกับแนวคิดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ภูมิปัญญาบวกวัฒนธรรมท้องถิ่น คือภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยนะครับไอ้ภูมิปัญญาเนี่ยของไทยเนี่ยมีอยู่เยอะมากมายหลากหลาย บรรพชนเราเตรียมไว้ให้เราเยอะเลยทีเดียวนะครับ ภูมิปัญญาไทยนั่นคือสิ่งที่บรรพบุรุษบรรพชนสืบทอดต่อกันมามีการพัฒนาเพื่อการดำรงอยู่ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเรามีการปรับพัฒนากันมาตลอดตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันว่าด้วยขนบประเพณีวิถีความเป็นอยู่ทำให้เห็นถึงความสามารถทางภูมิปัญญาของเรา การประยุกต์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติรอบๆกายเรารวมกันมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ทำให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดภูมิปัญญากุศโลบายของคนโบราณที่สอนลูกหลานในรูปแบบของความเชื่อขนบประเพณีและวัฒนธรรม อย่างเช่นในภาพนี้ครับ นี่คือสมุนไพรไทยอยู่ใกล้บ้านใกล้ตัวเราทั้งหมดซึ่งเป็นของที่ถือว่าทั่วโลกต้องการนั่นคือการนวดแบบสมุนไพรนะครับแล้วตัวสมุนไพรข้างล่างนะก็เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยของไทยเรา ภาพนี้เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของประเทศไทยการประกอบอาชีพของคนไทย5ภาคของไทยมีการประกอบอาชีพที่ต่างกันประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะครับถ้าลองนึกดูดีๆมีผลไม้ทานได้ตลอดทั้งปี12 เดือนที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับดอกไม้เหรอเราก็มีอยู่เยอะนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารเราก็มีอยู่มากนี่คือความได้เปรียบทางด้านภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรมขนบประเพณีวิถีไทยนะครับเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยนะครับไอตัวล่างจะเป็นหินบดยาเป็นเครื่องชั่งยานานาชนิดและตัวบนเนี่ยนะครับเป็นเครื่องจักสานอันนี้ก็เนื่องจากไม้ไผ่มีอยู่เยอะหวายมีอยู่เยอะเราก็เอาหวายเอาไม้ไผ่ มาถักทอเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิปัญญาที่น่าสนใจอย่างยิ่งของไทยเลยทีเดียวก็ว่าได้ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ ถ้าท่านสังเกตดีๆในภูมิปัญญาของไทยที่มีอยู่นั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่า ชีวิตความเป็นอยู่การสะท้อนชีวิตความอยู่ในยุคในช่วงนั้นๆก็ว่าได้นะครับ ต่อไปว่าด้วยเรื่องอาหารสักนิดหนึ่งท่านดูนะครับบนซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำพริกปลาทู อาหาร4อย่างของ4ภาค บนน้ำพริกปลาทู นะครับต้มยำกุ้งนะครับแกงภาคใต้นะครับและไส้อั่ว4อย่างเนี่ยเป็นอาหารที่มีสมุนไพรทั้งหมด นี่เห็นไหมภูมิปัญญา รับรองไม่มีไขมันในเส้นเลือดไม่อ้วนแน่ๆอาหารคนโบราณนั้นเต็มไปด้วยภูมิปัญญาแล้วก็เรียกว่าอะไร สอนให้ลูกให้หลานเราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ภูมิศาสตร์ท้องถิ่นเกี่ยวกับภูมิปัญญาของเราได้อย่างไรมันเกี่ยวกันมากเลยทีเดียวนะครับ ภูมิศาสตร์การท่องเที่ยวเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยนะครับเป็นเรื่องของความแตกต่างทางด้านภูมิศาสตร์การตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอันก่อให้เกิดขนบประเพณีวิถีวัฒนธรรมนะครับซึ่งมีความ เป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นนะครับและกลายเป็นสิ่งดึงดูดใจทางด้านการท่องเที่ยวในปัจจุบัน ภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับของไทยมีด้วยกัน4ภาคท่านดูในภาพแรกภาคเหนือนะครับการแต่งกายอีกหนึ่งรูปแบบเห็นแบบนี้ได้เลยภาคเหนือนะครับ ลงมาทางขวามือนะครับทางขวามือภาคอีสานนะครับอันนี้ก็ผีตาโขนจังหวัดเลยลงมาทางด้านล่างซ้ายมือเป็นหนังตะลุงภาคใต้ทางขวามือนี่เป็นลำกองยาวอันนี้ก็เป็นของทางภาคกลางนะครับนี่ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น การแสดงการเล่นต่างๆก็บ่งบอกถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เอาของใกล้ตัวเรามาใช้ประโยชน์นะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นประกอบไปด้วยภูมิลักษณะ เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเรือนเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งกาย อาหารการกินวิถีวัฒนธรรมความเป็นอยู่รวมไปถึงตัว แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของไทยในที่ต่างๆด้วย เรื่องราวทั้งหมดที่ผมกล่าวนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ภูมิปัญญาไทย เพราะฉะนั้นที่ part นี้ที่เล่าให้ท่านฟังบอกกล่าวท่านฟังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแนวคิดภูมิปัญญาไทยซึ่งมีผลต่อทางด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ